ใครจะฟังก็ กำหนดฟังนะที่ศูนย์กลางกาย ไม่ต้องดูลมไม่ต้องกำหนดฟังไปคิดพิจารณาตาม ตอนนี้ใครอยากจะดูลมก็ดูลมไป เพราะของพวกเราอยู่ตรงนี้ ของเรามีหลายระดับ ใครจะดูลมก็ดูไปใครจะฟังก็กำหนดฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า บางคนเนี่ยอยากจะบรรลุธรรมยากมากอยากจะบรรลุธรรม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปหาหนังสือมาอ่านค้นคว้า อ่านพุทธประวัติ อ่านไปดูว่าพระพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้แล้วไปโปรดใครบ้างพรรษาที่หนึ่งที่สอง จนถึงพรรษาที่45พรรษาที่ท่านหลังจากพระพุทธองค์ท่านตรัสรู้แล้วก็ไปสอนใครบ้างเรื่องอะไร ศึกษาจน รู้หมดอ๋อ ถามตอบได้หมดรู้หมด ว่าไปพรรษานี้ไปโปรดใครได้เรื่องธรรมะเรื่องอะไร รู้หมด ใครถามอะไรเป็นหนอนหนังสือรู้หมดทุกอย่าง นี่เรียกว่าปริยัติ รู้แบบนี้ก็ไม่ได้ดับทุกข์ รู้หมดทุกอย่าง รู้หมดทุกเรื่องที่พระพุทธองค์ท่าน ตรัสสอนใครบ้าง เรื่องอะไรรู้หมด แต่ไม่ได้ประโยชน์จากการรู้นั้นเลยตราบใดที่ ยังไม่ได้ปฏิบัตินี่ก็เรียกว่าปฏิยัติเรียกว่าสุตตมยปัญญา อ่านมากรู้มากฟังมาก อ่านบางคนอ่านหนังสือยังไม่พอ ไปฟังเกจิทั้งหลาย องค์นู้นเทศแบบนี้องค์นี้เทศแบบนี้โอ้เทศดีเหลือเกินองค์นั้นก็เทศดีเหลือเกิน แต่ถามว่าได้อะไรไหมบรรลุธรรมขั้นไหนบ้าง ไม่รู้อะไรเลยไม่บรรลุมรรคไม่บรรลุผลอะไรสักอย่าง เรียกว่าปฏิยัติและยังไม่ได้ปฏิบัติอยากจะได้มรรคได้ผลก็ต้องปฏิบัติ สุตตมยปัญญาแล้วก็จินตมยปัญญาแล้วทีนี้ก็ต้องมาภาวนามยปัญญาใช่ไหม คนประเภทนี้ ก็ยึดมั่นถือมั่นตัวเองมีความรู้ ใครถามตอบได้หมด แต่ถามว่าตัวเองดับทุกข์ได้ไหมดับไม่ได้ รู้มากเกินไป รู้แล้วไม่ได้ปฏิบัติ ขาดไปนิดหนึ่ง ถือว่า ถ้ามีปัญญาสักหน่อยหนึ่งก็จะรู้ว่าโอ้นี่มันคือขั้นสุตตมยปัญญา แล้วก็จินตมยปัญญาเราต้องภาวนามยปัญญา แต่พวกนี้ก็จะไม่ค่อยเอาหรอก มันเสียเวลา ไม่ใช่ว่าเรารู้ทุกอย่างเราจะตัดกิเลสได้มันก็ไม่ใช่ เพราะเรายังไม่ได้ปฏิบัติเราแค่ขั้นต้น คนพวกนี้จะมีความรู้เยอะยึดมั่นถือมั่นไปบรรยายตรงนู้นตรงนี้ รู้เรื่องหมดใครถามอะไร หัวใจใจมีกี่ดวงรู้หมด รู้มาก ที่เขาบอกรู้มากจะยากนานใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ต้องรู้อะไรมากแหละรู้แค่กายของเรานี่แหละ แล้วต้องเอาตาม ถ้าอ่านประวัติอย่างเงี้ยเราต้องรู้ประวัติพระพุทธเจ้าว่าสมัยก่อนเนี่ยภิกษุทั้งหลายเนี่ย คนหลายระดับ ที่มาบวชกับพระพุทธเจ้ามีทั้งอายุน้อยทั้งอายุมีอายุเป็นผู้มีอายุ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็ต้องไปหาพระพุทธเจ้าบวชเสร็จแล้วก็ไปขอกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าว่าขอ พระเมตตา โปรด แนะนำ ธรรมะที่เหมาะแก่ตัวข้าพเจ้าโดยเถิด ก็ไปขอธรรมะจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ รู้ว่าองค์ไหน เหมาะยังไง ก็อายุเท่าไหร่แล้วจะไปให้ไปเรียนปริยัติมันก็ไม่ใช่ละ ท่านก็บอกว่าอ๋อ ให้ดูกายนี่แหละให้รู้กายให้ดูกายอย่างเดียวแล้วไม่ต้องไปรู้อะไรมากให้รู้กายเนี่ยแหละ รู้กายเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป รู้กายอย่างเดียว ก็ได้ถึงพระอรหันต์ได้ถึงอรหันต์แล้ว ก็ให้ดูให้พิจารณากายนี่แหละกายนี้มันเป็น ยาวขึ้นมาอีกหน่อย กายนี้มันเป็นรังของโลกมีโรคทุกชนิดอยู่ในกายนี้ กายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ภิกษุทั้งหลายก็ได้กรรมฐานเสร็จก็ เข้าป่าไปปฏิบัติเห็นไหมเขาต้องปฏิบัติมันถึงจะเกิดปฏิเวท ปริยัติเสร็จก็ต้องปฏิบัติแล้วถึงจะเกิดปฏิเวทคือผลลัพธ์ รู้อย่างเดียวรู้ปริยัติรู้เท่าไหร่มันก็ไม่สามารถจะดับทุกข์ได้ ไม่สามารถจะได้มรรคได้ผลได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยอย่าไปรู้แบบนั้นถ้าคนที่ มีบุญ ได้ผ่านมาเปิดฟังตรงนี้คิดใหม่ทำใหม่นะ เพราะฉะนั้นนะเราอยากได้มรรคได้ผลนะอย่าไปรู้อย่างเดียวไม่ได้เราต้องปฏิบัติด้วย ปฏิบัติก็ไปศึกษาดูก็ได้พระพุทธเจ้า สอนยังไงจะได้ปฏิบัติได้ถูกท่านก็สอน ง่ายๆ มือขวาทับมือซ้ายขาขวา ทับขาซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กายอยู่ไหนจิตอยู่นั่น เราก็นั่งตัวตรง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ สมัยพุทธกาลอาจจะยังไม่มีพุทโธ แต่ให้เรารู้ว่าตอนนี้เราหายใจเข้าหายใจเข้าไปก็รู้ หายใจออกมาก็รู้หายใจเข้าไปแรงก็รู้ หายใจออกมาแรงก็รู้หายใจเข้าไปค่อยก็รู้หายใจออกมาค่อยก็รู้ใช่ไหมดูแค่เนี้ย ถ้ามันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาอีก มันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาอีก ถ้าตรงนี้ยังไม่ได้จิตเรายังไม่สงบ เราก็ต้องบอกว่าตอนนี้ กายอยู่ไหนจิตอยู่นั่นเราดูกายของเราเนี่ยตอนนี้กายเรานั่งอยู่ ตอนเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นตอนนี้ให้เรารู้แค่ อาสนะของเราเนี่ยใจเราอย่าออกไปเกินอาสนะ ที่เรานั่ง ให้เรารู้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปรู้เรื่องอื่น รู้เรื่องอื่นไม่ได้มรรคไม่ได้ผล รู้เรื่องกายของเรานี่แหละ 84,000 พระธรรมขันธ์ก็อยู่กายของเรานี่แหละมันไม่ได้ไปนอกเหนือจากตรงนี้อย่าไปดูนอกกายถ้าเราดูนอกกายรู้มากรู้นอกกายมากไม่ได้อะไร ยิ่งรู้มากยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งรู้มากยิ่งอีโก้สูงเห็นไหม ข้าเก่งอยู่คนเดียว คนอื่นสู้ไม่ได้เห็นไหมไปโต้กันเนี่ยสู้ไม่ได้ใครก็สู้ไม่ได้รู้หมดทุกอย่าง รู้แบบนี้เอาตัวไม่รอดนะ ที่เขาบอกความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คือไม่รอดจากนรกนั่นเองเห็นไหมยังปิดประตูอบายภูมิไม่ได้ ยัง พอ เวลาธรรมดาหมายว่านี่เอาตัวไม่รอดเห็นไหมยังมีกิเลสตัณหาโลภะโทสะโมหะราคะ เต็มเต็มอยู่เลยเพราะฉะนั้น อย่าไปรู้มากให้รู้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละ รู้ลมเข้ารู้ลมออก แล้วจิตเราก็จะสงบเองเห็นไหมแค่นี้เองไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปรู้มากรู้แค่กายของเราเนี่ยเราก็พอจิตเราสงบหน่อยเราก็มาดูละ บางคนนั่งไปก็ยังไม่สงบ ก็ยังพิจารณาอย่างที่บอก เกสาโลมานะขาทันตาให้เราคิดพิจารณา ผมมันก็ไม่เที่ยงนะ ตอนเล็กๆมันก็ดกดำ พอเริ่มมีอายุขึ้นมามันก็เริ่มหลุดร่วง เริ่มหลุดเริ่มร่วงเริ่มงอกสุดท้ายหัวก็ล้นหัวก็ล้านไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้เนี่ยทุกอย่างในร่างกายของเราเป็นอนิจจังหมด เราต้องหนีกฎไตรลักษณ์ไม่ได้อนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ เราไม่สามารถจะบังคับบัญชามันได้ไม่ให้มันแก่เนี่ยมันได้ไหมไม่ได้นะรู้แค่นี้ รู้เรื่องกายของเราไม่ต้องไปรู้เรื่องอื่นเยอะ ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆนะคนที่ยัง จิตยังไม่สงบทีนี้เราก็มานั่งแล้วตอนนี้พอบางคนนั่งปุ๊บ โหคิดไปทั่วเลยจิตเราคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ แทนที่จะเอาจิตมารู้ลมตอนนี้จิตเอาไปคิดเรื่องอื่นละ บางทีมันเอาไม่อยู่จริงๆมันยังคิดพอนั่งปุ๊บ คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้คิดฟุ้งไปทั่วเราก็ถามมันเลย ถ้าแกตายตอนนี้ แกจะเอาอะไรไปบ้าง ตอนนี้แกมีบุญพอหรือยัง ที่จะไปต่อในชาติอื่นเนี่ยแกรู้ไหมว่ากายนี้มันต้องตายนะ จิตเราก็โอ้โหสลดใจโอ้โหตายแน่กายนี้มันตาย เห็นไหมคนที่จะไปต่อคือจิตวิญญาณของเราเนี่ย เราจะไปต่อตอนนี้เรามีบุญพอหรือเปล่าที่จะไปต่อ ไปนี่เราจะไปตรงไหนพระพุทธเจ้าก็บอกว่า เราถ้าเรากลับมาเกิดเราต้องเกิดให้มันดีกว่าเดิม ทานศีลภาวนาเรามีหรือยัง เราก็มาคิดพิจารณามันคิดไปเราก็ดึงกลับมาอย่างเงี้ยบอกมันว่าเนี่ยถ้าตายตอนนี้เอาอะไรไป บุญกุศลเราพอหรือยัง คิดฟุ้งไปทั่วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าจิตเศร้าหมองมีนรกเป็นที่หวังได้ถามมันเลย ถ้าแกยังคิด ในทางอกุศลเนี่ยแกตายไปแกลงนรกแกจะเอาไหม จิตมันก็จะสลดมันก็จะรีบมาดูลมหายใจ ขู่มันมั่งปอบมันมั่งเห็นไหมสุดท้ายมันก็จะมาดูลมแล้วตอนนี้ดูลมเข้าดูลมออก หายใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้ จนจิตสงบ ดูลมเข้าดูลมออก จะค่อยๆเย็นลงเย็นลงเพราะมันรู้แล้วคิดไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เนี่ยให้พวกเรามา พิจารณาแบบเนี้ยทำทุกวัน ทำสม่ำเสมอ ทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นแค่นี้เอง ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปรู้มาก เอาคำสอนของพุทธเจ้ามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆ ให้รู้ว่าร่างกายเนี่ย มันเป็นรังของโรคเห็นไหมมีโรคทุกชนิดอยู่ในกายนี้ โรคบางอย่างเป็นเองหายเอง โรคบางอย่างเป็นแล้วต้องรักษา โรคบางอย่างรักษาหรือไม่รักษาก็ตายสถานเดียว ให้เรารู้อย่างนี้รู้ พิจารณาบ่อยๆบ่อยๆจนจิตเราเข้าไปรู้ถึงว่าโอ้ตายแน่ ร่างกายของเราเนี่ยมันต้องตายแน่ๆถ้าเรายังคิดไม่ได้อีกเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไปไหนหมดอ่ะ ทุกคนตายหมด เราก็จะรู้ด้วยกฎ อนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็จะเห็นกฎไตรลักษณ์ตรงนี้ว่าโอ้เราเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องตาย บางคนเนี่ยตอนเนี้ยวัยของเราเนี่ย ปฐมวัยเราก็ผ่านมาแล้ว ปฐมวัยตั้งแต่แรกเกิดถึง25วัยเนี้ยเป็นวัยต้องหาวิชาความรู้ ต้องเรียนหนังสือ เราต้องเรียนหนังสือเพื่อจะได้ประกอบอาชีพ ในวัยมัชฌิมวัย คือวัยกลางคน ตั้งแต่26ถึง55ปี เป็นวัยที่ทำการทำงานเห็นไหมตอนเนี้ย เราอยู่มัชฌิมวัยเนี่ยเราผ่านปฐมวัยมาแล้วนะเราจะกลับไปไม่ได้เราจะกลับไปไม่เอาละ ตอนนี้มัชฌิมวัยแล้ววัยกลางคนแล้วอยากจะกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กอีกได้ไหมมันก็ไม่ได้เห็นไหม วันเวลาล่วงเลยมาตอนนี้อยู่มัชฌิมวัยละ วัยกลางคนแล้วนะวัย ทำการทำงานแล้วตอนนี้ มันวันเวลามันล่วงผ่านไปมันไม่สามารถจะกลับไป ที่เดิมได้อีกนะเราก็แก่ไปทุกวันนะ บางคนตอนนี้ก็อยู่ ปัจฉิมวัยตั้งแต่56ถึงเสียชีวิตตอนนี้ส่วนมากพวกเราก็อยู่ ปัจฉิมวัยนะวัยเรียกว่าวัยชรา หรือว่าวัยแย้มฝาลงนะ พวกนี้ถึงเวลาตายบางทีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ตายเหมือนกันด้วยอายุ สังขารที่มันมากขึ้น โรคภัยไข้เจ็บมันก็ รุมเร้ามา พออายุมากขึ้นมากขึ้นร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมละ วัยเนี้ยมันเหมาะ อย่าไปคิดจะต้องทำมาหากินโอ้ต้องไปทำต้องทำงานอีกเห็นไหมวัยทำงานเราล่วงเลยผ่านมาแล้ว ตอนนี้บางคนก็6 70 80เห็นไหมเป็นวัยที่เราจะต้องหาความสงบ หาธรรมะใส่ตัว หาเสบียงใส่ตัวเพื่อเราจะต้องเดินทางไกล ถ้าเราไม่มีเสบียงที่จะเดินทางไกลเนี่ย แล้วเราจะเอาอะไร ชีวิตคนเราเนี่ย อุปมาเหมือนการเดินทางเหมือนกันตอนนี้เราเดินมา ใกล้จะสุดทางละ แล้วพอสุดทางตรงนี้เราก็จะไปทางเส้นใหม่ละคือมีชีวิตต่อไป หลังความตายของเรา เราต้องไปมีบ้านใหม่อยู่ ถ้าเราไม่มีบุญกุศลที่จะไปมีบ้านที่มันดีกว่าเดิม อุปมาเหมือนในโลกมนุษย์เนี่ยถ้าเราไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ ไม่มีสมบัติ ถ้าเราไม่มีทรัพย์สมบัติเนี่ยเราจะไปสร้างบ้านหลังใหญ่ๆโตๆได้ไหม มีทุกอย่างครบ ถ้าเราไม่มีทรัพย์แต่บางคนเขามีทรัพย์สมบัติมีที่มีทางมีเงินมีทองเขาก็สามารถปลูกบ้าน ใหญ่ๆได้ปลูกบ้านแบบเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ก็เปรียบเสมือนว่าเนี่ยอย่างพวกเราอย่างเงี้ย ในทางธรรมเนี่ยถ้าเราสะสมบุญมาเยอะ ก็เหมือนเรามีเสบียงไว้เยอะเรามีทรัพย์สมบัติเป็นอริยทรัพย์ เราตายไปแล้วไปไหนอ่ะเพราะเรามีอริยทรัพย์เยอะ เราจะเลือกได้เราจะไปอยู่สวรรค์ชั้นไหน หรือไปอยู่พรหมโลกได้เพราะเราเลือกได้นี่เพราะเรามีอริยทรัพย์จำนวนมาก เราจะไปเกิดตรงไหนเราเลือกได้ก็เหมือนคนรวยในโลกมนุษย์ มีเงินมีทองก็สามารถเลือกได้ที่จะไปอยู่ในที่ดีๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติยกแยกยกแยก ทานก็ไม่ค่อยทำ ศีลก็ไม่ค่อยรักษาภาวนาก็นิดนิดหน่อยหน่อยเราจะไปไหน ถึงเวลา ที่จะเราไปมีบ้านหลังใหม่เราก็มีบ้านหลังเล็ก บางคน หนักกว่านั้นอีกบ้านก็ไม่มีต้องไปอาศัยคนอื่นเขาอยู่ เพราะอริยทรัพย์ตัวเองไม่มี เนี่ย ไม่ยอมเลือกไว้ไม่เลือกบางคนก็อาจจะว่าไม่รู้ เหมือนกับปัจจุบันเนี้ยทำไมมีคนต่างกัน ทำไมคนรวยทำไมบางคนเกิดมาร่ำรวยเงินทอง ทั้งรวยทั้งสวยทั้งฉลาดปราดเปรื่องแต่บางคนทำไมเกิดมาจนพิกลพิการยังปัญญาอ่อนอยู่มันเพราะอะไร ก็เนี่ยถ้าในทางธรรมก็แสดงว่าไม่ได้สะสมอริยทรัพย์ไว้ทำให้มาเกิดมาชาตินี้ ไม่มีอริยทรัพย์ไม่มีทรัพย์สมบัติมารออยู่ บางคนที่เขาบอกว่า คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดเพราะเขาสะสมอริยทรัพย์ไว้ มาก เพราะว่าอาจจะยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานต้องกลับมาเกิดอีก กลับมาเกิดมากลับมาเกิดก็ในดี แต่บางคนเนี่ยพอมากลับมาเกิดโอ้ได้ร่ำได้รวยลืม สัญญานิจจาความจำก็ไม่เที่ยงนะลืมไปแล้วว่าชาติที่แล้วตัวเองสะสมบุญมา สะสมบุญมีทานมีศีลมีภาวนา ชาตินี้ไม่เอาละ รวยมาได้ก็เพราะว่า ทำมาหากินดีตัวเอง เพราะพ่อแม่ร่ำรวยไม่ได้คิดว่าอ๋อทำไมคนมันเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่ได้ สะสมบุญต่อมา เกิดชาติต่อไปไม่ได้ละแบบนี้อริยทรัพย์อริยทรัพย์ก็ไม่มีเห็นไหม ทานไม่มีศีลไม่มี สมาธิไม่มีเห็นไหมแล้วไปอะไรอ่ะเห็นไหม บางคนก็อุตส่าห์เสียชาติเกิด อุตส่าห์เกิดมาครบทุกอย่าง เรียกว่ามาสว่างไปมืดเห็นไหมกลับไปก็ต้องบางคนก็ถึงกับลงอบายภูมิเลยมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก แต่บางคนนะยังมีบุญกุศล น้อมนำมาแต่ชาติปางก่อน พอมาถึงระดับหนึ่งก็ยากจะปฏิบัติ คิดว่าการปฏิบัติพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนทานศีลภาวนาอยากจะปฏิบัติ อยากจะหาที่ปฏิบัติเห็นไหมบางคนก็อยากจะบรรลุธรรม ไปค้นคว้าเพิ่มเติมหาหนังสือหนังหามาอ่านฟังมาฟังเกจิองค์นู้นองค์นี้พูดไปสนทนาธรรม แต่ไม่ปฏิบัติเห็นไหม นึกได้เคยทำไว้ก่อนในอดีตชาติมาชาตินี้เห็นไหมก็ ถ้าเจอครูบาอาจารย์ ที่แนะนำดีสอนให้มานั่งสมาธิก็ถือว่า บุญหนุนนำแต่บางคน บุญหนุนนำมาเหมือนกันอยากจะปฏิบัติแต่ไม่รู้จะปฏิบัติตรงไหนไม่รู้ว่าตรงไหนสอนถูกสอนผิดเพราะตัวเองก็ไม่ค่อยได้ศึกษา ยังไม่ได้หาวิชาความรู้มาเห็นไหมเรียกว่าไม่มีปริยัติ ค้นคว้าสักหน่อยนึงว่าพระพุทธเจ้า ตรัสรู้เรื่องอะไร ทำยังไงถึงตรัสรู้เห็นไหมแล้วก็ทำตาม หาครูบาอาจารย์ อธิษฐานจิตไปว่าขอให้เราได้อนุสรณ์อันนี้ ด้วยบุญกุศลที่เราได้สร้างสมมา ก็ขอให้เราได้เจอครูบาอาจารย์ที่สอนตรงตามพระพุทธเจ้าสอน บุญหนุนนำเราก็จะเจอ ครูบาอาจารย์ที่สอนตรงตามพระพุทธเจ้า เราจะได้ไม่เสียเวลา เนี่ย พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า ปฏิยัติแล้วก็ปฏิบัติถึงจะเกิดปฏิเวทไม่ต้องไปรู้มาก รู้แค่กายก็พอละกายนี้มันเป็นประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ให้เรารู้แค่นี้ เราก็มาต่อยอดเอา พอจิตเราสงบเราคิดได้ละพิจารณาทำไป อย่างที่เคยแนะนำกันไว้ พอเราถึงจุดจุดหนึ่ง ทำไป อย่างที่บอก มะม่วงมันถึงเวลาจะสุกอ่ะมันก็ค่อยๆมันห่ามก่อนมันแก่ก่อนแล้วมันก็ห่าม ห่ามแล้วมันก็สุกสุกแล้วมันก็หลุดจาก ขั้วของมันเห็นไหมเหมือนกัน เราปฏิบัติอย่างเงี้ยเราปฏิบัติเราตั้งใจปฏิบัติ อย่าไปเอาทางลัดเอาไปทางเนี้ยพุทธเจ้าสอนแบบไหนครูบาอาจารย์แนะนำแบบไหนทำไป อย่าไปคิดมากว่ามันไม่มี ธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่มีทางลัด พระพุทธเจ้าท่านก็บอกท่านแต่เพียงเป็นผู้บอกนะคนที่จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเราเองนะ ครูบาอาจารย์สอนมาแนะนำมา คนที่จะทำได้ก็คือเราไม่มีใคร แม้แต่พระพุทธเจ้า สัพพัญญูผู้แจ้งโลก ยังไม่สามารถจะเสกให้ใครได้อริยะเลยอยากได้ต้องทำเอง ครูบาอาจารย์ก็แค่สอนคนที่จะทำคือตัวเราเองว่าเราจะได้มรรคได้ผลหรือเปล่า เขาทำแบบนี้สอนแบบนี้แนะนำแบบนี้ เราก็ไปทำติดตรงไหนก็กลับมาถามอีกว่า ตรงเนี้ยเราไปถึงตรงนู้นตรงนี้แล้วเราได้แบบนี้แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ คนที่เขามาเป็นครูบาอาจารย์เขาต้องรู้เขาต้องผ่านมาหมดแล้ว ถ้าเราไปถามแล้วครูบาอาจารย์เอาไหนเอาถามแล้ว ตอบอะไรก็ไม่ได้สักอย่างก็ต้องรีบออกมาละแสดงว่าไม่ได้เรื่องนะตรงนั้น เราต้องไปดูใหม่ละอธิษฐานจิตใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำของเราเองถึงจะได้มรรคได้ผล อย่าไปรู้อย่าไปอวดรู้ บางคนรู้มากรู้หมด รู้หมด ให้เรารู้แค่นั้นนะเนี่ยตอนนี้ให้เรารู้ ว่า คนเราเนี่ยเราตาย ทุกวันเนี้ยเราทุกคนเนี่ย เราตายวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งละใช่ไหม หายใจเข้าไม่หายใจออกหายใจเข้า ใช่ไหม หายใจออกใช่ไหมเราก็ตายไปละใช่ไหมหายใจออก ก็หยุด เรียกว่า ตายแบบเรียกว่าคณิกะก็คือ ตาย แป๊บเดียวตายหายใจเข้าหายใจออกใช่ไหมลมหายใจอันเก่ามันก็ไปละเราก็สูดอันใหม่เข้ามาอีกใช่ไหมหายใจเข้าหายใจออกไปมันก็ ของเก่ามันก็ตายไปละเราก็สูดอันใหม่เข้ามาอีก หายใจเข้าหายใจออกเราก็ตายละ แต่มันตายแป๊บเดียวตายเรียกว่าคณิกะ ตายแบบแป๊บนึงแล้วก็หายใจเข้าไปใหม่ หายใจเข้าไปใหม่หายใจออกมาก็ตายละแล้วก็หายใจเข้าไปใหม่ เป็นแบบนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวตายเราตายมาจนไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่เราไม่รู้แค่นั้นเองแต่ตอนนี้เราต้องมารู้แล้วว่า ความตายเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดนะ พอเราหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย หายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตาย เพราะความตายอยู่แค่ปลายจมูก ให้เราไป คิดพิจารณาดูว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา นั่งไป ดูลมไปรู้ลมเข้ารู้ลมออก ทำแค่นี้ มันเป็นปัจจัตตัง ว่ามันจะเป็นยังไงต่อให้ดูต่อไป ไม่ต้องไปคิดอะไรว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงต่อมันได้แค่นี้แล้ว มันได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวดูซิเดี๋ยวมันจะมองดูอีกมันจะไปยังไงต่อ นั่นหลุดจากสมาธิแล้วนะ เราดูลมเข้าดูลมออก ดูลมหายใจ ดูลมเข้าดูลมออกตอนนี้หายใจเข้าไปยาว เราก็รู้หายใจออกมายาวเราก็รู้ หายใจเข้าไปสั้นเราก็รู้หายใจออกมาสั้นเราก็รู้ ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่เนี้ยเอารู้แค่เนี้ย ลมหายใจเข้าหายใจออก และจิตเราจะค่อยๆสงบลงสงบลง แล้วอย่าไปกังวลอีกเมื่อไหร่มันจะสงบเมื่อไหร่มันจะสงบนะ เราจะรู้ด้วยตัวเองมันเป็นปัจจตัง ตัวเราเองนี่เราจะรู้เองว่าตอนนี้มันหายใจเข้าหายใจออกมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะเราจะรู้ด้วยตัวเอง ครูบาอาจารย์บอกบางทีมันบอกแล้วมันไม่ ถึงใจ มันไม่มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันจะจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า เราก็แบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างมันจะจริงเหรอมันจะจริงเหรอ พอเรามาทำเองเราถึงจะได้รู้ว่าโอ้ การนั่งสมาธิเนี่ยมันมีความสุขอย่างนี้ได้เอง พอถึงขั้นของมันมันถึงจะสุข ดูลมเข้าดูลมออกดูพอจิตเราสงบแล้ว เราจะมีความสุขมากเลยขณะที่เราจิตเราสงบเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเลย มันก็กลับไปอีกที่พระพุทธเจ้าบอกกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ นั่งเฉยๆเราก็มีความสุขมากแล้วนั่งเฉย นั่งแค่ดูลมเข้าดูลมออกเนี่ยทำไมเรามีความสุขขนาดนี้ นี่ให้เราปฏิบัติไปว่าโอ้จะได้รู้ถึงตรงนี้ถ้าใครมาถึงตรงนี้จะทำให้เราอยากจะปฏิบัติ จะไม่ปวดแข้งปวดขาไม่เมื่อยไม่เมื่อยไม่อะไรเลยไม่ ใช้ นั่งใช้ จิตสงบใจก็สงบ กายก็สงบ เราก็จะนั่งเฉย ดูลมเข้าดูลมออกไม่ไปรู้เรื่องอื่นเลยรู้แค่เรื่องลมหายใจ จิตเราค่อยๆเย็นลงเย็นลงเย็นลง สุดท้ายมาจิตเราตรงเนี้ยมันก็ไปหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายเงียบสงบ ไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงข้างนอกไม่รู้เรื่องเลยใครจะพูดอะไรไม่รู้ไม่รำคาญ เราก็จะเนี่ยเรานั่นน่ะเราจะเห็นความสุขนะ ใครได้ต่อจากตรงนี้ก็มาถามต่อได้เป็นรายบุคคลที่เราพูดไปแล้วบางคนก็ยังไม่ถึง ก็ฟังไม่รู้เรื่องรำคาญไป ตอนนี้เราก็ดูลมไป หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้สบายสบาย